ไม่เป็นไรเด้อคนกันนั้นไม่เป็นไรเด้อ เงี้ยงแต่น้ำกับอยู่
SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับโอ้เจ้า ปลานักล่าแห่งท้องทะเลครับ ในแนวปะการังนะฮะเขาเรียกว่าปลาเก๋าครับโอ้ยเก๋าไหมครับดู โอ้ดูปากเขาครับ กว้างมาก ปากกว้างมากอันนี้ถ้ากินปลานี่กินทั้งตัวนะ
152 บาท
กินปลาเล็กนะฮะตัวนี้ เป็นปลานักล่านะครับดูครับ นี่เขาเรียกว่าปลาเก๋าจุดนะฮะเก๋าจุด ตัวนี้เนื้อเขาจะอร่อยนะฮะส่วนนี้ครับ ทอดนะฮะ
ตัวหน่อยยิงหน่อย
ทอดกระเทียมเนี่ยเขาชอบไปทำทอดกระเทียมกันนะเก๋านี่ฮะ ก็ปลาเก๋านี่ส่วนใหญ่จะกินได้ทุกประเภทนะปลาเก๋าครับ ก็มีแต่มันมีหลายชนิดนะฮะเก๋าสีส้มเก๋าสีน้ำเงินก็มีนะ เก๋าพริกไทย เก๋าลายจุดนะฮะมีเยอะนี่ครับ พี่โจก็ชอบถ่ายนะมัน น่ากลัวดีอะ เหมือนเจ้าอะไรสักอย่างสัตว์ประหลาดนี่สักอย่างนึง ดูตามันนะ
20 โลก็106แล้วเว้ย826
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ปลาเก๋า บางเบิดครับ